หายโตโมเส NatZilla เดสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับ NatZilla นะครับผมกับบทที่ 9 ของ Fate Grand Order บทชินจูกุนะครับผมชื่อบทคือ นักพเนจรผู้สามารถเปลี่ยนร่างได้ตามอิสระนะครับศัตรูเป็น Archer โอเค เดี๋ยวเราเข้ากันเลยดีกว่า เป็น Archer สงสัยเอมิยะแน่เลยฮะ โอเค เดี๋ยวเราเอาตัวอา โอเค ตัวนี้แหละ แล้วก็ทีมที่ผมจับไว้จะเป็นทีมนี้นะครับผม โอเคลุยกันเลย บทที่ 9 นักพเนจรเปลี่ยนร่างได้ตามใจ โอ้โห น่าชั่วมาก Berserker ของชินจูกุตายแล้วกันหรือ ถึงแม้จะเป็นคำพูดที่ดูเก่าไปหน่อยก็เถิด แต่ว่าจุดเริ่มต้นของจุดจบเนี่ย ในที่สุดก็มาถึงแล้วสินะ ก็เป็นไปตามที่คำนวณไว้ ทุกอย่างเนี่ยกำลังแบบลื่นไหลไปสู่ที่จุดจุดหนึ่งอยู่ เอาล่ะ ต่อไป Assassin งั้นหรือ Berserker ของชินจูกุเนี่ยตายไปแล้วนะ ไม่สิ ฉันเป็นคนจัดการเอง รู้อยู่แล้ว แล้วแกเนี่ยก็แบบหุบหางหนีมาเลยไม่ใช่หรือ โห รู้เร็วดีนี่ ถ้าเช่นนั้น ก็คงรู้เหตุผลสินะว่าเพราะอะไร แน่นอน Assassin เป็นคำสั่งของผู้ชายคนนั้นสินะ ฉันเนี่ยไม่เข้าใจเลย ทำไมต้องแบบว่าเสี่ยงภัยในการเข้าหาด้วย ผู้ชายคนนั้นน่ะ ก็ยอมไปด้วยสีของวิญญาณมายาอยู่ก็จริงแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ย เขาก็เป็นจอมยุทธ doppelganger ผู้ที่ เป็นเงาผู้อื่น ด้วยคุณลักษณะอย่างนั้นน่ะ มันไม่มีทางที่จะกลายเป็นวีรชนได้หรอก ดังนั้นมันก็เลยอยากจะสังเกตการวีรชนแบบใกล้ๆตัวยังไงล่ะ อยากจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยจะสามารถกลายเป็นเช่นนั้นได้หรือเปล่า ช่องว่างมันเยอะนะ มองจากสายตาฉันเนี่ย มันเหมือนกับว่าอยากจะให้โดนฆ่าแท้ๆ เต็มไปด้วยแบบช่องว่างน่ะ แบบว่าภูมิใจแล้วก็คอยเดินผ่านสิ่งนั้นอยู่ เหมือนกับชดใช้กับสิ่งที่เกิดในสมัยมีชีวิตอยู่ แย่งชิงทุกอย่างแล้วก็เหยียบย่ำมันทิ้ง แต่ว่านะ ผู้ชายคนนั้นน่ะ มันไม่รู้แบบว่าจุดที่ต้องหยุดน่ะ อาซาชินเนี่ย ตัดสินใจที่จะฆ่า master ของคานเดียอยู่ แต่ว่า เมื่อไหร่อย่างไรด้วยวิธีไหนเนี่ย จะทำสิ่งนั้นน่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน จิตใจของเขาที่เป็นเหมือนดั่งจอมยุทธเนี่ย ก็มีความเป็น doppelganger เนี่ยผสมอยู่ด้วย ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถเข้าใจได้ตัวเองด้วยเหมือนกัน ในขณะที่พูดคุยด้วยเนี่ย เขาก็สามารถไปฆ่าคนโดยที่เขาอีกฝ่ายเนี่ยไม่รู้สึกตัวด้วย timing ของตัวเองไอ้อย่างนั้นน่ะจะเรียกว่าตัวตนที่ดีไม่ได้หรอก Psycho Killer มันก็เลยโดนเรียกเช่นนั้นยังไงล่ะ เจ้านั่นน่ะ ก็แบบว่าจะระเบิดตัวตนออกมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้สินะ เป็นกระสุนระเบิดที่มีจิตใจที่ชั่วร้าย Assassin เนี่ยคงไม่ชอบให้ใครมาขัดขวางหรอกมั้ง คอยดูไปก่อนสักพักแล้วกัน ฉันเนี่ยก็มีสิ่งที่จำเป็นต้องตรวจสอบอยู่เหมือนกัน โห แกเนี่ยมีสิ่งที่จะต้องตรวจสอบอยู่อีกงั้นหรือ มันมีตัวแปรใหม่โผล่มาน่ะ แล้วก็ไม่สามารถคาดเดาการเคลื่อนไหวและการบุกรุกของมันได้ เอมิยะ ฉันเนี่ยอยากจะให้เธอคอยตรวจสอบรอบชินจูกุว่าการสรรสร้างของเชคสเปียร์เนี่ยเป็นไปตามปกติหรือเปล่า ถ้าไปตามที่ฉันคำนวณไว้แล้วก็ปีศาจที่เป็นระดับราชาเลียวเนี่ยมันควรจะกำเนิดมาเร็วๆนี้แล้ว กษัตริย์เลียวมันเป็นอะไรที่น่าสนใจจริงๆเลย ผู้เฒ่าที่ตกสู่ความบ้าคลั่งเนี่ยมันจะกำเนิดกลายเป็นปีศาจแบบไหนในชินจูกุแห่งนี้กันนะ ได้เลยเดี๋ยวฉันจะไปดูเอง เอาล่ะ น่าถึงเวลาที่มันจะปรากฏตัวออกมาแล้วถึงแม้จะเปลี่ยนร่างอยู่เนี่ยการมาของเจ้าเนี่ยมันก็แบบชัดเจนอยู่แล้วล่ะ ทั้งที่เอาจริงแล้วก็ไม่สามารถตามหาตัวตนได้แท้ๆแต่ว่ายังทิ้งร่องรอยไว้เนี่ยมันแบบวางแผนอะไรอยู่ ศัตรูของข้าคู่แข่งของข้าความแค้นของข้า ฉันได้รอแบบช่วงเวลานี้มานานแล้ว ทั้งสมาพันธ์มนุษย์มารเงามายาแล้วก็บาเลลแล้วก็ตัวฉันแล้วก็วิญญาณมายาทุกอย่างเลย เชอร์ล็อกโฮม ฉันได้เตรียมสิ่งนี้ไว้สำหรับเวทีของเจ้ายังไงล่ะ สงสัยจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับเชอร์ล็อกโฮมแน่เลยแฮะ โหโห ที่เนี่ยเป็นที่พักงั้นหรือเหม็นกลิ่นแฮมเบอร์เกอร์จัง มึดูเหมือนว่าจะโดนเกลียดก็แบบลักษณะหน้าตาอย่างเงี้ยก็ช่วยไม่ได้หรอกนะ ผมแอบเดาได้แล้วว่าทำไมมันถึงเข่าใส่แต่เดี๋ยวรอดูไปก่อนแล้วกันนะ ถ้าเกิดไม่ชอบใจแล้วก็จงไปซะเถอะแอสซัสซินหรือว่ากลายเป็นร่างวิญญาณไปก็ได้ ส่วนแจนดูเนี่ยจะชอบไม่ชอบเนี่ยก็ไม่ต้องสนใจออกไปเลยไปแล้วก็กลายเป็นร่างวิญญาณซะ <laughs> มา ยังไงก็ตามเนี่ยในที่สุดก็จัดการ berserker ของชินจูกุได้แล้ว เอาเป็นว่าวันนี้ทำการพักผ่อนกันก่อนดีกว่า นั่นสิก็เหนื่อยแล้วขอพักก่อนแล้วกันนะหน้าตาเอือมมากเลยหล่อน ฉันเนี่ยจำเป็นต้องซ่อมคิวลัสอัลท่าด้วยพวกแกเนี่ยไปทำตามใจก่อนแล้วกันน่าจะหมายถึงมอเตอร์ไซค์นะ ข้อ1อะ ยังไม่บรรลุนิติภาวะค่ะข้อ2ดื่มเหล้าไม่ได้ค่ะสงสัยจะชวนเรามาดื่มเหล้า เฮ้ย ดื่มเหล้าไม่ได้ค่ะ งั้นหรือ มาฮะงั้นนั่นสินะถ้าเกิดไปลากคนที่ไม่สามารถดื่มได้มาดื่มเนี่ยมันก็ไม่ดี ถ้าเกิดเป็นฉันแล้วก็ฉันจะดื่มด้วยก็ได้นะ โอ้สมแล้วฮัสซันคุง งั้น เบียร์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง หรือว่าจะเอาเหล้าหรือว่าวิสกี้ดีกว่า งั้นขอวิสกี้แล้วกัน ถ้าเช่นนั้นข้าดื่มเบียร์เองทำให้เห็นเป็นอย่างนั้นแต่จริงๆเนี่ยกินเหล้าราคาถูก <laughs> ถึงแม้จะเรียกว่าอร่อยไม่ได้ก็เถิดแต่ก็ไม่ถึงกับว่าแย่ไอความรู้สึกเครื่องกลางเนี่ยมันกำลังดีเลย มีความชอบอะไรแปลกๆเนี่ย เอ้าฮัสซันคุงมาดื่มกันดื่มกัน ฮ่าฮ่าฮ่าขอบคุณมากเลย ยาวอร่อยจังเลยเหล้าเนี่ยมันอร่อยจริงๆเลย แบบว่าอายุ50มันจงเจริญผู้ใหญ่จงเจริญ อย่ามาสเตอร์คุง เจอก็แบบน่าจะมาดื่มด้วยนะ เมาแล้วเธอเจ็บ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  แล้วก็ไอ้นั่นน่ะเจอเนี่ยไอ้ตอนที่ยังหนุ่มสาวเนี่ยมันแป๊บเดียวนะ พอรู้สึกตัวอีกทีเนี่ยก็จะแก่แล้วก็แบบสายตาแล้วก็ร่างกล้ามเนื้อก็เริ่มปวดแล้วล่ะ ไอ้นี่เมาแน่ นะตรงนั้นน่ะฉันก็พูดอย่างนี้ยังไงล่ะ ใช่แล้วคนร้ายเนี่ยคือสังคมไอ้ system ที่โดนตั้งขึ้นมาอย่างเงี้ยไอ้ระบบสังคมที่ดูน่ารังเกียจอย่างเนี้ย แล้วทุกอย่างมันก็แบบเลวร้ายลงแล้วก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยแบบว่าเละเทะแล้วก็การสร้างขึ้นมาเนี่ยฉันก็แบบทำให้ปกปิดมันไปพูดอะไรไม่รู้เรื่องแล้วเองอะ <laughs> ฉันเนี่ยมันเก่งจริงๆเลย ง่วง กือ เป็นเซอร์วานก็เมาได้แฮะ ถ้าคิดจะเมาแล้วก็นะไอคนที่แบบเมาจนหยุดอย่างเงี้ยไอคนแก่ที่แบบดูไม่มีภัยอันตรายเนี่ย พอคิดเป็นเช่นนั้นเนี่ยก็รู้สึกแปลกนะ ทุกท่านเนี่ยคิดว่าอาเชอร์ชินจูกุคนนี้เป็นคนอย่างไรหรือครับ จะบอกว่าเป็นศัตรูใช่ไหมก็รู้อยู่แล้วแค่นั้นน่ะ ก็เห็นตัวเขาน่ะบอกว่าตัวเองเสียความทรงจำไป อาโนไอเรื่องที่น่าแบบไม่น่าเชื่อใจอย่างนั้นน่ะเชื่อได้หรอครับ ข้อหนึ่งเชื่อสิข้อสอง จะอย่างไหนมันก็เหมือนกันแหละ อย่างไหนก็เหมือนกันแหละเธอ อย่างไหนก็เหมือนกันงั้นหรือขอรับ โอ้โหท่านเนี่ยช่างยิ่งใหญ่จริงๆ แต่ว่าท่านมาสเตอร์เนี่ยเป็นคนที่ยิ่งใหญ่จริงๆเลย ไม่ใช่ว่าแค่หยุดการโดนทำลายล้างของมนุษยชาติแล้วยังอุตส่าห์มาแก้ไขจุดแปรผันอันเล็กน้อยอันนี้ได้ซะอีก มันไม่ได้เล็กนะ <laughs> มันไม่ได้เล็กนะเท่าที่สืบค้นมา ไม่หรอกมันเล็กมากเลยถ้าจะให้พูดแล้วก็ชินจูกุเนี่ยมันไม่ใช่สถานที่ที่ท่านเนี่ยจะสมควรมาแบบไอ้ช่วยเหลือหรอกนะ ชินจูกุปี 1999 เนี่ยมันแบบธรรมดาไม่ว่าที่ไหนก็มีหรือคือเป็นเมืองปกตินี่แหละ ถ้าเกิดตกอยู่ในสภาพที่มนุษยชาติโดนเผาไหม้ไปโดยสมบูรณ์แล้วเนี่ยไอ ความบิดเบี้ยวเนี่ยมันก็คงพอจะมีความหมายบ้าง แต่ว่า ท่านเนี่ยทำการแก้ไขมันไปเรียบร้อยแล้วถ้าเป็นเช่นนั้นจุดแปรผันอันเนี้ยแบบจุดบิดเบี้ยวอันเนี้ยก็จะหายไปในที่สุด ถึงแม้ใช้จอกศักดิ์สิทธิ์ก็เถิดไอ้นรกแห่งนี้มันก็อยู่ได้ไม่นาน ไอ้นั่นอ่ะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าตอนเนี้ยเป็นช่วงที่เพิ่งแก้ไขจุดไอ้การเผาไหม้ของมนุษยชาติไปแต่มันก็เลยมีความเป็นไปได้ที่ทุกอย่างเนี่ยจะสูญสลายหายไปหมด โดยเฉพาะเราไม่ค่อยรู้เลยว่าศัตรูเนี่ยเป็นใครแล้วก็จุดมุ่งหมายมันคืออะไร การทำลายโลกดวงนี้ เอ๊ะ ฮัสซันซัง ก็แบบก่อนหน้านี้เคยได้ยินมาก่อนจุดมุ่งหมายของสมาพันธ์มนุษย์มารเงามายาเนี่ยหรือคือการทำลายล้างอันสุดยอด ทำการทำลายโลกนี้โดยสมบูรณ์แบบ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันบ้าไปแล้วมันเป็นไปไม่ได้หรอกไอ้เรื่องอย่างนั้นน่ะ เอ๊ะฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันแต่ว่าดูเหมือนว่ามันแบบมีจุดมุ่งหมายอย่างนั้นอยู่จริงๆรู้สึกว่าราชาแห่งถ้ำก็พูดเช่นนั้นเหมือนกันดันเต้ก็พูดอย่างนั้นเหมือนกันนะ ไอ้นักแก้แค้นคนนั้นก็พูดเหรอไม่ค่อยเชื่อน่าเชื่อเลยอะ แล้วก็นะ ถึงแม้จะเป็นโฮกุของท็อปเซอร์วานก็เถิดการที่จะทำให้ดวงดาวดวงนี้สูญสลายไปทั้งดวงด้วยเนี่ยถึงใช้พลังทั้งหมดไปเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้หรอก แล้วหนูอิสทานล่ะมันเห็นมันยิงดวงดาวแตกเลยนะ ถึงแม้มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าโฮกุสำหรับทำลายดวงดาวก็เถิดแต่ตามที่คำนวณไว้แล้วเนี่ยมันไม่สามารถจะทำลายดวงดาวดวงนี้ได้หรอก มุ อยู่ในความเงียบสงบ ฮัสซันซัง ดูเหมือนว่ารอบๆตึกนี้จะมีใครอยู่ ธรรมาชูแต่โปรดตรวจสอบหน่อยได้ไหม ค่ะ ขอโทษค่ะแบบว่าไม่สามารถได้ปฏิกิริยาอะไรเลย มาชูเนี่ยทำการตรวจสอบแบบว่าเป็นช่วงๆอยู่แล้วถ้าเกิดมีตัวตนอะไรแปลกๆเนี่ยต้องรู้สึกตัวได้ทันที การลบตัวตนของตัวเองหรือว่าเป็นฝีมือของอัสชินมาสเตอร์เราไปดูก่อนดีกว่า เข้าใจแล้ว ทุกท่านเนี่ยรออยู่ตรงนั้นเถิด ตรงนี้เดี๋ยวแค่พวกเราไปก่อนไอ้ยะรู้สึกไม่ดีเลยเว้ย อุยะไม่มีใครอยู่เลย ว่าแล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยเขายังชั่ว แต่ถึงจะพูดอย่างนั้นน่ะเป้าหมายก็สำเร็จแล้ว หมายความยังไงข้อ1ข้อ2จุด ฮัสซันซัง ฟูมุจะอธิบายยังไงดีนะ ช้าก่อนเธอเป็นใคร ฮัสซันซัง ความเชื่อใจเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบสิ่งที่ทำมาในตั้งแต่ในอดีต คนที่เชื่อใจ คนที่เจอกันครั้งแรกเนี่ยมันก็เป็นแค่ผู้โง่เขลา ทำการสังเกตการดีๆแล้วก้าวผ่านความเจ็บปวด มันถึงจะก้าวผ่านไปถึงจุดที่เรียกว่าพรรคพวกหรือว่าสหายศึก เป็นความสัมพันธ์ที่มีความสัมพันธ์อันดีด้วยกัน เอาล่ะ master ข้าขอถามหน่อย ฉันเนี่ยเป็นหนึ่งในนั้นงั้นหรือ อะไรเนี่ยข้าพลังวิญญาณนี้ master หนีแล้วค่ะ คนนั้นน่ะมันไม่ใช่ฮัสซันซัง ตัวว่าแล้ว ครับน่าเสียดาย อย่าอะไรกันเนี่ยน่าสนใจจริงๆเลยเจ้านี่ ว่าแล้วเป็น assassin ของชินจูกุนะครับผมว่าจะฆ่าทิ้งแท้ๆแต่ว่าหยุดก่อนดีกว่า เอาจริงๆเนี่ยจับเป็นตัวประกันน่าจะสนุกกว่า เธอคือท่านคือ แปลงร่างแล้วไม่สิ ไม่ใช่ นั่นเป็นมันไม่ใช่การแปลงร่าง มันเป็นฮัสซันแบบสมบูรณ์แบบเลยทั้งกริยาเสียงแล้วก็แขนนั้นน่ะ มันเป็นแบบฮัสซันคนเดียวกับที่แคมเมลอตเลย ถึงแม้จะแบบปลอมตัวยังไงก็เถิดมันก็ต้องมีขอบเขตกันบ้างไอ้น่ะมันเหมือนกับว่า เหมือนกับว่าอะไรเหรอดาวิชิจัง เหมือนกับว่าร่างแปลงของฮัสซันงั้นหรือ โดเบลกิงเกอร์ โอ้ใช่แล้วจากหน้าตาเนี่ยเหมือนนักพเนจร ด้านในเนี่ยเป็นนักพเนจรแต่ว่าตัวจริงนั้นคือ ไม่จะสามารถบอกได้แหละงั้น master คนนี้ข้าขอรับไปก่อนแล้วกันนะ บ้าน่ะ โหน่าสนใจ น่าสิน่าสนใจจริงๆเลยเยี่ยมมากหล่อนทั้งสองโอ้ยสาวงามทั้งสองว่าแล้วรู้สึกตัวจริงๆด้วย อย่าฉันก็รู้สึกว่ารู้สึกตัวอยู่เหมือนกันแต่ก็นะไอ้อย่างเงี้ยมันก็สนุกดีนะ แต่ทำไมหน้ามันเป็นยังไงวะ ก็จัดการซะแล้วอ่ะขอโทษนะ อย่าเอาลมหายใจเหม็นๆเจ้านั่นน่ะมาสูดอยู่ตรงที่เจ้านั่นอยู่นะเดี๋ยวฆ่าทิ้งซะเลย ดีจังเลยแปลว่าไอ้ราศีค่าไฟที่ออกมานั่นน่ะ ว่าแล้วนักพเนจรเนี่ยมันต้องมีความรู้สึกอย่างไอ้ หวาดเสียวอย่างเงี้ยคอยมาอยู่ถึงจะดีกว่า แต่ถึงกระนั้นจะมาสู้กับตรงเนี้ยมันก็กระไรอยู่ ก็แบบตามมาหาฉันแล้วกันนะจะคอยรออยู่กับ master แล้วกัน ใจหนีเหรอ ฮ่าฮ่าเห็นอย่างเงี้ยฉันก็มั่นใจขาของตัวเองนะ เอ้าถ้าคิดว่าตามได้ก็ลองตามดูสิ ทำอะไรสักอย่างสิไอ้ราชางั่ง ใครเป็นราชางั่งกันเดี๋ยวใช้คิวลัสออท่าไปเลยแกเนี่ยจะวิ่งตามมาแล้วกันนะ เข้าใจแล้วจะว่าไปแล้ว archer ของชินจูกุล่ะ ไม่รู้ ไอ้ไรประโยชน์ โอโตอลูโทเรียออร่ามันตามมาแล้วไอเนี่ยมันแบบแย่จังเลยถ้าเช่นนั้น ก็ขอถ่วงเวลาหน่อยแล้วกันนะ เรียกตัวอะไรมา อุ้ยตัวประกอบ ซูซูเมบาจิซูซูเมบาจินี่คือไอตัวต่อนะครับผมมันน่าจะดีไซน์แบบตัวต่อนั่นแหละ ยศคอยชมกันดูก่อนแล้วกันนะ อารูโทเรีย อะไร เดี๋ยวขอสั่งตรงนี้เลยนะ ได้เลย ก็สั่งฉันจากตรงนั้นเลยแล้วกันนะ master ถ้าอื่นเป็นแกเนี่ยไม่ว่าอยู่ในสถานการณ์ยังไงเนี่ยก็คงสามารถอยู่ใน มีสติอยู่ได้ ตัวต่อมันกำลังมาแล้วค่ะ มา
終わらせよう。
ทำให้มันจบลงกันดีกว่า
迅速にな。
行くぞ、ドンスタリオン。
了解。
それで。
เอาไงดี
はい、はい。沈め。神貫け。
ไม่ตายอีกเหรอโอ้โหย
行きます。はい。
突撃。強気ですね。
くらえ。
3ตัวสบายสบาย
これでいい。
おじまど。次はないと思え。
突撃。準備。行くぞ、ドンスタリオン。清掃行きます。
了解。
最果てより光を、祖は空を去る。嵐の怒り。ロンゴミニアド。
แหมเหลือตัวนึงอีก
はい。
บ๊ายบาย
行きます。
くらえ。
いい勝負でした。
เป็นการต่อสู้ที่ดี โอเคครับผมอ้าวเรามาอยู่ที่ไหนเนี่ยถนนไอ้หลบแดด ที่แบบไม่เห็นก็คือว่าถนนนั่นแหละ โอเคก็ต่อกันเลยครับศัตรูเป็นเซเบอร์นะครับผมเดี๋ยวเราจัดทีมแป๊บหนึ่งโอเคทีมนี้แหละไปกันเลย จบแล้ว ฮ่าฮ่า แกเนี่ยอยู่ในสภาพนี้แบบสั่งการได้อีกเหรอ สุดยอดไปเลยแบบว่าโอ้โหสุดยอดมาก ถ้าเช่นนั้นอย่างเงี้ยมันสนุกดีก็เอาต่ออย่างนี้กันเลยแล้วกันนะเอาล่ะ จัดการต่อเลย ปีศาจของเชคสเปียร์เอ๋ยจงโชว์พลังนั้นให้เห็นหน่อยสิ ปีศาจของเชคสเปียร์เหรอ รู้สึกได้ถึงพลังเวทอันยิ่งใหญ่กำลังมาทางนี้เลยค่ะ ทำการตรวจสอบแล้วเพราะว่าเป็นสปริงกันค่ะอ๋อสปริงกันเหรอ ในเวลาอย่างนี้เหรอ ใช่ก่อนไอ้นั่นมันไม่ใช่สปริงกัน ถึงแม้แบบว่า base ของมันอ่ะจะเหมือนกันก็เถอะแต่ว่าดีไซน์มันต่างกันได้มัน โอ้เริ่มมาก็เป็นการปรากฏตัวของราชาเลียงั้นหรือ เฮ้ ราชาเลีย ราชาเลียที่อยู่ในของเชคสเปียร์นะ ใช่แล้วเอาล่ะท่านกษัตริย์เอ๋ยผู้บ้าคลั่ง ผู้เฒ่าแห่งโศกนาฏกรรมไปจัดการมันเลย ไอ้ราชาเลียที่หน้าตาอย่างนี้มันจะมีอยู่ได้ยังไงเล่า มีตัวอะไรที่ไหลด้วยอ่ะ มีตัวอะไรที่ไหลด้วยอ่ะ มันเป็นราชาด้วยอ่ะมีแบบมงกุฎโอเค ราชาเลียนี่อยู่ในเรื่องของเชคสเปียร์นะครับผมไปหากันเอาเองแล้วกันไม่ขออธิบายนะตรงนี้โอเคเอาด้วยกันเลยสู้ยังไงดีวะ
ロタの遠慮はしませんとも。狙い撃ちです。エクスシュート。
行きます。
ตายแน่เลย
それで
わかった。ロックオン。
くらえ。
えいえいほう。
โอ้ยแรง โอเคดีว่า
これでいい。行きます。無駄打ちはしません。無駄打ちはしません。ええ、行きますよ。
ああ。
楽しみです。スイミングの時間です。
เดี๋ยวเวลาว่ายน้ำแล้ว
水面に光るは勝利の剣。
เนี่ยสกายชัยชนะเอ็กคาลิเบอร์วิเวียน
エクスカリ
と
フリーズ。
โอ้โห critical ทีนี่สาหัสแน่
ああ、わかった。
楽しみです。
せい。
フリーズ。
ตายได้เลยเอจัง โอ้ย ไปแล้วเอจัง
お腹が。
หิวจังเลยอะไรประมาณนั้น
これだな。
次はないと思い。次はないと思い。
โอ้
楽しみです。
よし、わかった。
เก่งจริงก็ตีเข้ามาสิ
えい、とう。
อย่าตีอารูโทเรียนะเฟ้ยโอเค แม่อีกนิดเดียวก็จะให้เต็มเลยก็ไม่ได้
ええ、録音楽しみです。スイミングの時間です。水面に光るは勝利の剣。エクスカリバービリアー。クスシュート。
โอ้ยเพิ่ม critical เข้าไป เอาละใช้อะไรดี
了解。そこだ。
ไม่ critical ฮะ
もはや目覚めは必要あるまい。
มาตีกันเข้าไปโอเคมา
では。これだな。
いいだよ。ああ。
จัดไปเลย หนูอาตาลันเต้
二大神に立てまつホイボスカタストロフェ。くらえ。
เมื่อไหร่หนูอาตาลันเต้จะได้เปลี่ยนท่าบ้างเนี่ย
眠れ、
หลับไปซะ
永遠に。
ตลอดกาล เอ็กซ์คาลิบาร์โมรกัน เรียบร้อย <laughs> แต่ว่าใจร้อนไปแบบเพื่อจัดการราชาเลียสินะหมดลมหายใจซะแล้วสิ ไอ้นั่นอ่ะมันจะทำไมล่ะมันไม่ถึงกับขนาดต้องแบบแพ้คนไร้กฎหรอก อย่า แต่ว่าทำให้เห็นสิ่งที่สนุกแล้วสิแต่ว่านะได้เวลาปิดม่านแล้ว master อ้าวสูง <laughs> Adiós amigo แล้วก็แน่นอนลาคนของคานเดียเอ๋ยลาก่อน อ่ะการติดต่อโดนแบบ jamming ค่ะ master ได้โปรดปลอดภัยภัยภัย มาชูข้อหนึ่งข้อสองจุดจุด เดี๋ยวตกลงโดนลักพาตัวไปจริงอะ ปราดแล้วก็จบลงตรงนี้เลยเนี่ยนะ โอ้โห ก็ตอนนี้เราไปอยู่ที่บาเรลทาวเวอร์นะครับผมโดนลักพาตัวไปเรียบร้อยแล้วโอเคเอาไว้เจอกันในวิดีโอข้างหน้าครับสวัสดีครับ